โซหัวหินเกม สองพันยี่สิบสี่ จัดใหญ่จัดเต็มทำถึงสนุกกันสุดๆทั้งครอบครัว กับกิจกรรมเกมและกีฬาต่างๆ วันที่เราไปมีกิจกรรมสุดพิเศษ Meet and Greet กับกัปตันกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดเจ็ดเซียนและคุณนัทณัฐพงษ์เกษาพันธ์สามีของกัปตันกิฟต์ซึ่งเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติเช่นกัน พวกเราได้ร่วมทำกิจกรรมวอลเลย์บอลคลินิกลงทีมแข่งถ่ายรูปขอลายเซ็นแบบ exclusive สุดๆเจเบลล่าได้มีโอกาสไปร่วมลงเล่นด้วยประทับใจมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆตลอดทั้งการเข้าพักให้ลงเล่นกันได้ทั้งครอบครัว เช่นแข่งพายเรือที่ลงแข่งได้ทีมละสองคน กติกาคือห้ามใช้ไม้พายค่ะปาแบงค์ใช้มือจ้วงจนกล้ามขึ้นเลย และนี่คือเจเบลล่าลงแข่ง Wibit Challenge ซึ่งเป็นกีฬา signature ของที่นี่เลยค่ะ เปิดรับสมัครทั้งรุ่นเด็กและรุ่นผู้ใหญ่มาโชว์ skill ความพลิ้วกันได้อย่างเต็มที่ ปกติทางโรงแรมจะมีจัด Wibit Challenge เพื่อประลองความเร็วกันอยู่แล้วทุกวันเสาร์ เชื่อไหมคะว่าสถิติที่ดีที่สุดที่มีคนทำได้คือ สิบหก วินาทีเท่านั้น อยากเห็นเลยว่าต้องวิ่งเร็วขนาดไหนกันเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
กีฬาถัดไปที่เราลงแข่งกันก็คือปิงปองค่ะ ขอรื้อฟื้นวิชาปิงปอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เคยเรียนสมัยประถมมาลงแข่งดูสักหน่อย ก่อนกลับบ้านเราก็เล่นแรลลี่กันค่ะ ให้แข่งได้ทีมละสี่คน เขาจะทำเป็นฐานสี่ฐาน ใช้วิธีเก็บคะแนน ทีมไหนเก็บคะแนนได้มากที่สุดก็ชนะไปเลย เกมแรกที่เล่นคือต่อแทนแกรมนะคะ ขอบอกเลยว่าสบายมาก เพราะว่าเจเบลล่าต่อทุกวัน ถัดไปเป็นเกมเลี้ยงลูกบอลที่ถ่ายมาไม่ได้ เพราะว่าเล่นพร้อมกันทั้งหมดสี่คนเลย แล้วก็มีเกมที่จะช่วยกันพาลูกบอลขึ้นมาให้ได้สูงที่สุด บอกตรงๆเลยว่าตอนแรกก็งงๆกันอยู่ว่าเราจะพาลูกบอลขึ้นมาด้านบนกันได้ยังไง แต่นี่ดูสิคะ มันคือความฟลุกใช่ไหม และเกมสุดท้ายก็คือเกมโยนลูกปิงปองลงถ้วยค่ะ ลงกี่ลูกก็รับคะแนนกันไปเลย งานโซหัวหินเกม สองพันยี่สิบสี่ จัดถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ มีกีฬาหลากหลายกว่า สิบห้า ชนิด เช่นว่ายน้ำ เทนนิส wet bubble pickleball มินิกอล์ฟ ขี่จักรยาน water chair ball Wibit Challenge สนุกมาก ห้ามพลาดเลยนะคะ